กรุงเทพมหานครก็ปิดถนนสีลมจัดกิจกรรมสีลมถนนคนเดินตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนครับ กรุงเทพมหานครจัดกิจกรรมถนนสีลมสีลมถนนคนเดิน Walking Street at สีลมบนถนนสีลมทั้งสองฝั่งนะครับตั้งแต่หน้าโรงแรมดุสิตธานีถึง แยกถนนสีลมตัดกับถนนนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งมีพิธีเปิดและจัดกิจกรรมดังกล่าวอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2557 วันนี้เป็นครั้งที่ 2 ที่จัดกิจกรรมและถือเป็นครั้งแรกของปี 2558 โดยบรรยากาศภายในงานช่วงบ่ายนะครับมีร้านค้าทยอยมาตั้งร้านรวมถึงมีประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจทยอยเดินทางมาเดินถนนสีลมตั้งแต่ช่วงบ่ายและเริ่มคึกคักในช่วงเย็นส่วนเรื่องความปลอดภัยและการจัดการการจราจรโดยรอบมีเจ้าหน้าที่เทศกิจจากกรุงเทพมหานครมาช่วยดูแล สำหรับกิจกรรมดังกล่าวนะครับจะจัดขึ้นทุกวันอาทิตย์โดยไม่มีกำหนดและจะมีการปิดการจราจรถนนสีลมตั้งแต่แยกศาลาแดงถึงแยกนรารมย์ทั้งสองฝั่งตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาสำหรับผู้ที่จะเข้าร่วมงานหากนำรถยนต์ส่วนตัวสามารถจอดได้ที่ห้างสรรพสินค้าสีลมคอมเพล็กซ์หรือจอดในสวนลุมพินีแต่หากต้องการความสะดวกแนะนำให้เดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนหรือรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีศาลาแดงและสถานีช่องนนทรีส่วนรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ให้ลงที่สถานีสีลมเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัด